ข่าวด่วนครับทุกคน มาต่อกันที่ประเด็นของพี่ดิวธีรภัทรบ้างครับ หลังฝ่ามรสุมนะครับกับการยกเลิกจ้างพนักงานทุกคนนะครับ เรียกได้ว่าพี่ดิวก็มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงประเด็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อน ซึ่งพี่ดิวเนี่ยได้พูดในไลฟ์นะครับครั้งหนึ่งบอกว่าอยากจะจ้างครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแต่ต้องบอกว่าพี่โจอุ๋งอิงเนี่ยคือไม่ว่างเลยนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหวันที่ 15 เมษายน 2567 นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าไม่ว่างแน่นอนจนถึงปี 2568 ซึ่งมี feedback หนึ่งนะครับทุกคนที่พี่ดิวได้พูดเอาไว้กลางไลฟ์นะครับ บอกว่าบางคนแหละบอกว่าไม่ชอบแพรวพราวเลย ไม่อยากให้เอามานะครับ ถ้าเอามาเนี่ยขอเป็นคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไหมนะครับ เพราะว่า ไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบซึ่งพี่ดิวเนี่ยมีความลำบากใจมากๆในการจ้างหมอลำนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่จ้างอุ๋งอิงพ่อโจล่ะใช่ไหมครับทุกคนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะพี่ดิวก็บอกว่าแล้วพ่อโจอุ๋งอิงเขามีคิวให้ไหมอยากจ้างนะแต่ว่าเขาไม่มีคิวนะครับซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาโอ้โหฮอตมากคิวเนี่ยแน่นไปถึงปี 68-69 กันเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนและล่าสุดครับทางด้านพี่ดิวธีรภัทรก็ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับบนแฟนเพจของตัวเองแล้ว 15 เมษายน 2567 พี่น้องประชาชนชมฟรี นะครับชมฟรีเลยที่บ้านเกิดพี่ดิวถูกไหมครับก็เร็วๆนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกแล้วก็แพรวพราวแสงทองนะครับซึ่งพี่ดิวเนี่ยได้ขึ้นหัวข้อเอาไว้นะครับบอกว่า โตเกียวมิวสิกแพรวพราวแสงทองก็คือเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับอาจจะเป็นแบบว่าอันนี้อิมไม่แน่ใจว่าพี่ดิวจะ ให้ทางโตเกียวมิวสิกเป็นหลักหรือเปล่าแล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยมารับเชิญอันนี้อิมไม่แน่ใจนะครับก็น่าจะขึ้นอยู่กับข้อตกลงของเขาอะนะครับซึ่งเขาก็มีสัญญากันนะครับเนาะพี่ดิวได้พาดหัวข้อเอาไว้ว่าจะดราม่ายังไงก็ช่างนะครับยังไงก็รักทั้งสองคนนะน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองโตเกียวมิวสิกนะครับอ่ะ นะพี่ดิวก็คือได้มีการโพสต์แล้วนะครับเนาะแล้วก็แจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ด ตำนานจ้างหมอลำนะครับ2 ปี ทำตามสัญญาทุกๆคนนะครับชมฟรีเช่นเดิมมหาสงกรานต์วันที่ 15 เมษายนเต็มวงนะครับใครมาดูหมอลำที่พี่ดิวจ้างบ้าง คนมาเป็นหมื่นๆนะครับและปีนี้มหาสงกรานต์เนี่ยเต็มวงแสงทองฟินแลนด์ปีนี้จะดราม่ายังไงก็แล้วแต่นะครับพี่ดิวก็จ้างเหมือนเดิมนะครับวงแรกก็คือวงแสงทองฟินแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเขาได้มีการเขาเรียกว่าอะไรอะสัญญาเนาะ ไผบ่มักนอนอยู่บ้านนะครับ อันนี้พี่ดิวได้มีการเขียนว่า15 เมษายน มหาสงกรานต์ 2567 พี่ดิวจ้างน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองโตเกียวมิวสิก งานฟรี เงินไอ้ดิวจ้างเองจ่ายเองจบ ไผสิมากับมาเด้อนะครับไผบ่มักกับนอนอยู่บ้านจบรักทั้งสองคนคือเก่านะครับซึ่งในช่วงที่มีดราม่าเกิดขึ้นเนาะทุกคนก็ก่อนจะมีดราม่าอีกซึ่งต้องบอกว่าพี่ดิวเนี่ยโดนมาตลอดเลยพี่ดิวธีรภัทรพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเขามีเหมือนกับสัญญากันเนาะเหมือนกับว่าจะมีการแบบว่าจ้างแสงทองฟินแลนด์เนี่ยมา แต่ทีเนี้ยพอมี feedback ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยปังเปรี้ยงพ่อโจคือแบบเปรี้ยงเลยทีนี้ก็มี feedback ว่าทำไมไม่จ้างวงนี้ใช่ไหมครับซึ่งพี่ดิวบอกว่าอยากจะจ้างมากๆนะครับแต่ว่าทางด้านบอสโจเนี่ยก็คือไม่มีคิวนะครับต้องบอกว่าโอ้โหยาวไปถึงปี68เลยแล้วก็ทางด้านพี่ดิวเนี่ยก็มีการมอบเอาช่อดอกไม้ไปให้บอสโจด้วยนะในวันวาเลนไทน์นะครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็คิดว่านะในอนาคต นะครับทุกคนซึ่งถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มีคิวให้นะครับปี68 69อะไรก็ว่ากันไปครับพี่ดิวมีโอกาสจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอน นะครับซึ่งพี่ดิวอยากจะจ้างเนาะเราก็พูดได้แค่นี้จริงๆแล้วก็ในช่วงนี้อุ้มอิ่มทำไมหลายคนบอกว่าทำไมอุ้มอิ่มอ่านข่าวพี่ดิวบ่อยซึ่งต้องบอกว่าอ่ะแฟนคลับพี่ดิวธีรภัทรเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่อุ้มอิ่มทำข่าวพี่ดิวเกี่ยวกับเรื่องพนักงานตกงานเนี่ย นะครับไม่ใช่พนักงานตกงานพี่ดิวเลิกจ้างพนักงานขออภัยด้วยนะครับก็คือแฟนคลับพี่ดิวมาติดตามอุ้มอิ่มแบบพุ่งอย่างนี้เลยกราฟพุ่งอย่างนี้เลยนะครับก็จะได้มีการอัปเดตข่าวสารบ้างนะครับเนาะ นะแล้วก็ ทางด้านพี่ดิวธีรภัทรเนาะก็คือนี่แหละครับทุกคนก็ไม่ว่าจะมีดราม่ายังไงกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ซึ่งเอาจริงๆครับทุกคนแฟนคลับวงไหนเนาะเขาก็คือศิลปินเนี่ยรักกันดีอย่างทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านบอสโจคุณแพรวพราวอย่างเงี้ยเขาก็รักกันดีกับทางด้านบอสโจเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่คิวจังหวะเวลามากกว่าครับทุกคนแฟนคลับที่บ้านพี่ดิวก็บอกว่าอยากให้จ้างวงนี้วงนี้ใช่ไหมครับบางคนก็บอกอยากให้จ้างวงนั้นวงนั้นไม่อยากให้เอาคนนี้มาอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งพี่ดิวก็พูดชัดแล้วว่าไม่ชอบก็คือนอนอยู่บ้านนะครับเขาก็จะจัดมาแบบ มาเจอกันเลยอะระหว่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็พี่ดิวธีรภัทรนะครับแล้วก็มารอติดตามกันว่าจะมี big surprise อะไรหรือเปล่าไงพี่ดิวเขาจะชอบแบบนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะก็มารอติดตามกันนะครับ เขาก็เป็นแฟนคลับทุกๆวงนะเท่าที่อุ้มอิ่มดูนะพี่ดิวนะ คือเป็นคนใจกว้างเหมือนเถอะใครที่แบบว่าอะ คือแล้วเขาก็จะดู feedback นะครับคือพี่ดิวเขาจะดู feedback ด้วยกับกระแสอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่ากระแสดีเขาก็อยากจะจ้างแหละทุกคน นะครับเขาอยากจะจ้างแหละสำหรับวงสาวน้อยเนาะซึ่งต้องบอกว่ากระแสแรง นะครับ ก็มารอติดตามกันครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไง นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ดิวครับพี่ดิวก็เพิ่งฝ่าเนาะมรสุมในเรื่องของแฟนหรือว่าเรื่องของการสมัครงานอะไรต่างๆใดๆครับทุกคน เนาะก็ให้แฟนคลับนะครับ ไปเป็นกำลังใจให้พี่ดิวด้วยคือโดนจ้างก็โดนด่าโดนไม่จ้างคนนู้นก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้นะครับทุกคน เราก็ค่อนข้างเนาะลำบากใจเป็นพี่ดิวธีรภัทรเองเนี่ยเราก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับ นะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับในส่วนของพี่ดิวจะจ้าง ผู้ใหญ่บ้านกับคุณแพรวพราวมาเนี่ยวิมองว่าก็อยู่ที่คนบริโภคเนาะใครอยากดูใครอยากชมแสงสีเสียงคือตัดอคติออกไปก็อาจจะมาชมแสงสีเสียงอะไรแบบนี้ได้วิมเชื่อว่าคนแน่นแน่นอนแหละเนาะพี่ดิวนะครับเนาะ ปังมากพี่ดิวนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยรักทุกคนนะครับ